สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยกับพี่แนนอยู่ที่ CHULATUTOR นะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องๆสายเคมีต้องห้ามพลาดนะ เพราะว่าเราจะมาดูกันค่ะว่า สิบ เรื่องไหนนะคะที่ฮอตสุดฮิตสุดถูกถามเยอะมากที่สุดนะคะ วันนี้ก็ต้องรบกวนพี่แนนนะคะ มาช่วยตอบข้อสงสัยให้กับเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามข้อมูลอัปเดตแบบนี้นะคะ สามารถกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเรามีคลิปอัปเดตทุกสัปดาห์เลยค่ะ โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ อันดับที่ สิบ นะคะ น้องเนี่ยสงสัยกันว่าในวันสอบจริงว่าเขาเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เออทำตัวไม่ถูกเนาะ <laughs> ต้องเตรียมอะไรไปบ้างพี่แนนเดี๋ยวช่วย ใช่ เดี๋ยวต้องรบกวนพี่แนนช่วยไกด์ให้หน่อยว่าเอ้ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ค่ะ จะต้องเตรียม ไอ ดี card นะคะ หรือไม่ก็เป็น passport ก็ได้
อืม
แล้วก็ admission ticket นี้อย่าลืมเลยนะคะ แล้วก็ดินสอ สองบี ยางลบค่ะ และคิดถ้าคิดว่าจะหนาว เตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วย เดี๋ยวไม่มีสมาธิสอบ น้ำดื่มเตรียมได้ แต่ว่าอาหารที่ทานยากอย่าเลยค่ะ ไม่แนะนำ
ไม่ต้องถึงขนาดกับข้าวกล่องไม่ต้องนะคะอ่าก็เดี๋ยวเสริมเรื่องของ admission ticket หนึ่งเนาะก็คือว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปริ้นจากระบบนะคะ การสมัครสอบของเราได้เลย ใครที่สมัครไว้หลายรอบเนี่ยก็อย่าปริ้นผิดรอบนะคะ <laughs> อันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงเนาะแล้วก็อย่าลืมตอนสมัครสอบเนี่ยก็ระมัดระวังในเรื่องของการกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลอะไรให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตด้วยนะคะ โอเคมาที่อันดับที่เก้าค่ะพี่แนนอันนี้เขาจะสอบถามเรื่องของ สนามสอบอ่าว่าเราต้องไปสอบที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะจัดตามโรงเรียนอินเตอร์ทั่วไปเลยค่ะ ก็คือเช็คว่าเราบ้านใกล้ตรงไหน
อืม
หรือว่าจะเป็นเส้นแถบรถไฟฟ้าตรงไหนสะดวกก็คือเลือกได้เลยในขั้นตอนที่ register นะคะในเว็บไซต์ค่ะ
อ๋อ ก็คือเลือกตั้งแต่ตอนที่เราสมัครสอบได้เลย
สมัครเลย
จริงๆมีต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ก็มีพวกเชียงใหม่ชลบุรีก็สามารถเลือกได้นะคะ โอเคมาที่อันดับที่แปดนะคะ อันดับที่แปดเนี่ยจะเป็นเรื่องของค่าสอบค่ะ ค่าสอบของ SAT เคมีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่แนน
ถ้าสมัครหนึ่งวิชานะคะอยู่ที่ร้อยกว่าเหรียญแต่ว่าถ้าสมัคร
อืม
add เข้ามาอีกเป็นสองวิชาสามวิชา จะรู้สึกว่าจะคุ้มกว่า เพราะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะ
ก็คือไม่ได้เพิ่มทีละร้อยอาจจะเพิ่มแค่นิดเดียวอ่าใครมีแผนที่แบบจะใช้คะแนนหลายๆตัวก็สอบทีเดียวไปเลยก็ได้นะคะอืมโอเคก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วอันดับที่หกนะคะที่น้องๆถามกันบ่อยเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องของคะแนนค่ะว่าคะแนนเต็มของ
ใช่ใช่ นิดเดียว สมัครไว้เลยใช่
SAT เคมีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เต็มแปดร้อยค่ะ
แปดร้อยเต็มเออหมายถึงว่าคะแนนเต็มเนี่ยแปดร้อยอ๋อแล้วมันมีแบบทำผิดติดลบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าผิดติดลบ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเลือกค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือไม่ไม่ไม่ควรที่จะแบบเดาใช่ไหมคะเออพี่แนนมีหลักไหมคะว่าแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ควรเดาค่ะ ห้าสิบห้าสิบอะตัดตัดแล้วเหลือห้าสิบห้าสิบก็ก็น่าเสี่ยงนะคะ
ตัดชงตัด choice
เพราะว่าติดลบนิดเดียวเอง
อ๋อ อื ใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็ลองเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ได้นะคะ
ลองดู ค่ะ
โอเคเดินเดินทางมาถึงกันครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับ สิบ อันดับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็น ห้า อันดับนะคะ ที่เหลือที่ถูกถามบ่อยกว่านี้อีกค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะ น้องๆเนี่ยชอบถามกันมากเลยว่า พี่คะปีหนึ่งเนี่ยมันมีสอบกี่ครั้งคะพี่แนน
มีห้ารอบนะคะ จะมี May June แล้วก็ October November December ค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีนิดนึง
ใช่
แล้วก็ปลายปลายปีเลยจริงๆก็ดีเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้มีช่วงอ่ามีช่วงของการเตรียมตัวนะคะ
มีช่วงเว้น
ก็กลับไปฟิต
แก้คะแนนไหม
เออ เสือกใครที่แบบว่าเออไปพลาดช่วงต้นปีก็ยังมีรอบปลายปีให้ให้แก้ตั่วนะคะ
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
โอเค มาถึงอันดับที่สี่นะคะ อันดับที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของรูปแบบของการทำข้อสอบค่ะ น้องๆเนี่ยชอบสงสัยกันว่าข้อสอบของ SAT เคมีเนี่ยค่ะพี่แนนมันเป็นแบบเขียนตอบหรือว่ามันเป็นแบบ multiple choice ค่ะ
จะเป็น multiple choice แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น true or false ด้วยนะคะ แต่ว่า true or false นี่คือจะแค่นิดเดียวเองนะคะ
อื ม
ประมาณยี่สิบ ข้อ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเลือกตอบ
multiple choice
อ่าแต่ก็ไม่ถึงขนาดกับเดาได้สบายใจขนาดนั้นเนาะ
อย่าเลย
เพราะว่าก็ยังมีเรื่องของคะแนนอ่าที่ยังต้องติดลบอยู่นะคะ
<laughs> ติดลบนะ ใช่ค่ะ
มาถึงอันดับที่สามนะคะ อันดับที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของหัวข้อที่ออกสอบค่ะเนี่ยน้องๆเนี่ยอยากจะรู้มากเลยว่า หัวข้อเรื่องไหนคะที่มันออกเยอะมากที่สุดใน SAT เคมี
ค่ะ ที่ออกมากที่สุดนะคะจะเป็น
อ่า
structure of matter นะคะ ก็จะมีเรื่องของ
อืม
atomic structure molecular structure แล้วก็พวก
ค่ะ
bonding ค่ะ
อืมก็จะเป็นเรื่องพวกนี้เลย
จะออกเป็นหลักเลยอะค่ะ เยอะมาก
อ๋อสำหรับใครที่ไม่ถูกชะตากับเรื่องพวกนี้นะ <laughs> ก็อาจจะต้องไปเตรียมฟิตกันนิดนึงนะคะ
<laughs> ใช
เพราะว่าอย่างที่พี่แนนบอกว่ามันออกเยอะมากๆจริงๆแล้วก็จะมีผลกับคะแนนด้วยนะคะสำหรับใคร่ที่ไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เท่าไหร่
่ ใช
แต่ถ้าเกิดว่าใครถนัดนี่ก็โอเคสบายเลยนะคะ
สบายเลย
ยังคงวนเวียนนะคะอยู่กับเรื่องของเอ่อเนื้อหาอยู่นะคะ อันดับที่สองของเราเนี่ยก็เลยเป็นคำถามที่มักจะถูกถามนะคะ ประมาณว่าเรื่องที่ออกสอบเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องของ SAT เคมีทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีเรื่องอะไรออกบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แรกเลย อันนี้เยอะเยอะเยอะสุดแล้วนะ
อืม
ก็จะเป็นอ่า structure of matter ก็คือจะเป็นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเลย
อืม
ก็จะมี atomic structure molecular structure แล้วก็
อืม
bonding นะคะ อย่างที่สองเนี้ยจะเป็น
อืม
state of matter นะคะ ก็จะมีทั้งอ่า solid liquid gas ก็คือทั้ง สาม อย่างเนี้ยก็คือเน้นเลยประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์อ่าต่อมานะคะจะเป็น
อืม
reaction type ก็จะเป็นพวกอ่าสมการ redox พวกจะเป็น oxidation reduction หรือว่าการตกตะกอนตรงนี้จะประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งจะเท่ากันกับ
อืม
stoichiometry ก็คือจะเป็นพวก balancing equation นะคะ พวก stoichiometry จะเป็นประมาณนี้อ่า
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็น descriptive chemistry นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ organic chemistry แล้วก็จะมีพวก
อืม
lab setup ขึ้นมานิดนึงค่ะ
อืมโหอันนี้จริงๆเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนเคมีกันเยอะมากม สี่ ม ห้า ม หกนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ guideline แบบนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ทำให้เราอ่านหนังสือน้อยลงเนาะ
ใช่ scope ได้ง่าย
แล้วก็ เบาขึ้นเยอะเลยนะคะ เอาละค่ะมาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะคะคำถามอันดับที่หนึ่งที่ถูกถามเยอะมากที่สุด ไม่ว่าเราจะพูดกันถึงเรื่อง SAT เคมีเมื่อไหร่นะคะ ก็จะต้องมีคำถามนี้เข้ามาตลอดเลยนะคะ ก็คือ เอ่อน้องๆเนี่ยเขาสงสัยว่านะคะเราควรจะได้คะแนนเท่าไหร่คะพี่แนนสำหรับ SAT เคมีถึงจะเป็นคะแนนที่แบบปลอดภัยสุดติดจริงอะไรติดตัวจริงเออใช่ใช่
ปลอดภัย <laughs> ติดแน่ๆก็แล้วแต่ที่นะคะว่าจะเลือกเข้ามหาลัยไหนแล้วแบบคะแนนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าอย่างยกตัวอย่างนะคะถ้าเป็น
อืม อืม
ise ก็คือถ้าจะเอารอบแรก
อืม
<laughs> แนะนำว่าแปดร้อยค่ะ
แปดร้อยนี่คือคะแนนเต็ม
คะแนนเต็ม
<laughs> ก็คือต้องทำได้เต็มนั่นเอง
อันนี้มั่นใจมั่นใจได้ว่าต้องแปดร้อย
โอเค อืม
ก็คืออย่างน้อยอ่ะในสามในสามวิชาใน subject นะคะมีสักสองตัวแปดร้อย
อืม อืม
อ่ะแล้วก็ math math one ก็คืออาจจะต้อง แปดร้อยแล้วก็ IELTS นะคะ
อืม
IELTS ก็น่าจะเยอะนิดนึงอาจจะประมาณ เจ็ดจุดห้า ประมาณนี้ up อะค่ะ
อืมก็คือต้องดูคะแนนอื่นๆเป็นองค์ประกอบด้วย
ใช่ต้องต้องดูหลายอย่างแต่ว่าถ้ารอบแรกไม่ติดก็อย่าเพิ่งท้อก็จะมีรอบที่สองรอบที่สองก็คิดว่าน่าจะเจ็ดร้อยสามสิบ
อ๋อ
เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็วิชาอื่น
อืม
same level ก็ปลอดภัยค่ะ
อืมก็ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวขอขยายนิดนึงที่พี่แนนบอกว่า ise เผื่อบางคนยังไม่รู้เนาะ ise ก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ของจุฬาที่เป็นภาคอินเตอร์นะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
คณะนี้หลักสูตรนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการแข่งขันกันอยู่แล้วนะคะเรียกได้ว่าทำคะแนนกันแบบโหดีมากๆเลยในแต่ละปีนะคะใครที่อยากจะเข้าคณะนี้ก็เตรียมตัวดีๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำถามทั้งสิบข้อนะคะที่เราถูกถามกันมาเยอะมากๆวันนี้ก็ได้พี่แนนมาช่วยอธิบายนะคะมาช่วยให้คำตอบเราก็เคลียร์ไปได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะอ่าอย่างที่บอกกำลังจะเข้าวิศวะอินเตอร์หรือว่าจะสอบ
ใช่
SAT เคมีนะคะพวกเราสองคนแล้วก็รวมไปถึงที่ CHULATUTOR เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะขยันอ่านหนังสือเนาะแล้วก็ฟิตไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคะแนนที่ตั้งใจไว้เนี่ยก็จะได้อย่างแน่นอนนะคะส่วนใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะคลิปนี้ได้เลยเนาะส่วนถ้าเกิดว่ามีคำถามนะคะอยากจะถามเพิ่มสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะตอบให้ทุกคำถามเลยค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วเนาะพี่จอยพี่แนนนะคะรวมไปถึง CHULATUTOR นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ